รถต้องเบรกต้องถอยต้อง กราบข้ามถนนกราบไปเฉยเขาจะกราบไปทางไหนก็ รถก็ต้องยอมหมด
ครับ ขอโอกาสกราบนมัสการพระครูครับ ในโอกาสสำคัญวันนี้เป็นวัน โพธิบูชากตัญญูครับ ก็ฉลองครบรอบ 50 ปี ของพระครูครับ ก็พวกเรากลุ่มสัมมาบัณฑิตก็ มีความปิติยินดีอย่างยิ่ง ที่จะได้ร่วมฉลอง งานนี้ครับอันนี้ก็เป็นวัน เป็นครั้งปฐมฤกษ์ของการจัดงานนี้ ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ก็ จะได้ขอโอกาสได้กับคารวะพระครูแล้วก็ มี โอวาทสำคัญอย่างไรนะที่ให้ พวกชาวสัมมาบัณฑิตได้ สำนึกได้ลึกซึ้งในเรื่องของโพธิบูชา เพื่อแสดงกตัญญูกตมุทิตาครับ ในงานนี้ครับ กราบนมัสการครับ
เดี๋ยวโอกาสพี่หนึ่งพูดนิดหนึ่งที่มาที่ไปของชื่อโพธิบูชากตัญญูทำไมเราเลือกวันนี้เลย
ครับอันนี้ก็เป็นวันนี้ก็เป็นวันที่เข้าใจว่าเป็นวันบรรลุธรรมของพระครู การบรรลุธรรมก็เป็นก้าวที่หนึ่งของการที่จะ ประกาศธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ คล้อยตามวันตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั่นแหละครับ พระครูในฐานะพระโพธิสัตว์ครับ ก็ย่อมมีอะไรที่อยู่ในทิศทางเดียวกัน ก็เลยอยากให้เห็นความสำคัญในความสำคัญของงานนี้ ว่าการตรัสรู้การบรรลุธรรมเนี่ย ทุกวันนี้ก็เลอะเลือน ไม่เข้าใจ ในมรรคผลก็เลยปฏิบัติผิดไม่รู้จักวัดผลจริง เพราะในฐานะที่ พ่อครูเป็นผู้นำพาเป็นผู้ที่บุกเบิกเป็นผู้ที่ประกาศธรรม ให้ก้องโลกอยู่ในขณะนี้ ก็สมควรที่จะได้เข้าใจในความสำคัญ ของ ลักษณะของโพธิครับ ที่ควรจะ ได้บูชา ได้ เข้าใจของแท้ครับ ก็ในฐานะ สัมมาบัณฑิตก็จะได้เรียนรู้ นะ ปฏิบัติตามให้ ยิ่งยิ่งขึ้นครับ ดังนี้ครับขอบพระคุณครับ
ขึ้นต้นในคำว่าโพธิก่อน คำว่าโพธิ ซึ่งเป็นความรู้ โพธิก็คือความรู้ ความรู้ของ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ โพธิญาณสัมมาสัมโพธิญาณ เอามาแปลเป็นไทยกันว่า ความรู้ที่ท่านตรัส เสร็จแล้วก็ รวบคำ มาเป็นคำ สองคำ คือคำว่าตรัสคือคำว่าพูด กับรู้คือความรู้ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ รวมกันแล้วเป็นคำว่าตรัสรู้ นะตรัสรู้ก็คือ ความรู้ของพระพุทธเจ้าเอาพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เมื่อ บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็มาประกาศ ออกมาก็เป็นคำตรัส เป็นคำพูด คำตรัสของพระพุทธเจ้าก็คือความรู้ ที่มนุษย์ พึงได้พึงเป็น พึงมีกัน เกิดมาเป็นคน เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่มีความรู้ใดที่จะเท่าเทียมกับโพธิ เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นเป็นโพธิตั้งแต่ โสดาบัน เป็นโพธิเป็นสัตว์ที่มีโพธิ ศึกษาให้เป็นโลกุตตรธรรม เริ่มต้นตั้งแต่โสดาบัน ก็เป็นโพธิแรกเริ่ม แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นสกิทาเป็นอนาคากับโพธิ สกิทาโพธิสัตว์อนาคาโพธิสัตว์ อรหันต์โพธิสัตว์ อนุโพธิสัตว์ อนิยตโพธิสัตว์ จนถึงนิยตโพธิสัตว์ จึงจะเป็นมหาโพธิสัตว์ อันดับที่8พอจบมหาโพธิสัตว์ก็เป็นสัมมาสัมโพธิ ญาณที่สมบูรณ์ สัมมาสัมโพธิญาณ ก็เป็นพระพุทธเจ้า อาตมาก็ ประกาศความจริงว่าอาตมาเป็น นิยตโพธิสัตว์ เป็นระดับที่7ที่ประกาศตนก็ต้องรู้ว่าโพธิสัตว์นั้นมีภูมิธรรมโสดาเป็นยังไงสกิทาเป็นยังไงอนาเป็นยังไงแม้แต่ที่สุดมหาโพธิสัตว์ที่อาตมายังไม่ขึ้นไปถึงแต่ก็ต้องมีอนาคตังสญาณ มีญาณที่พอจะรู้ ล่วงหน้าไปบ้างแต่เราเองยัง ต้องตามมันก็ต้องมีแผนที่มันพิมพ์เขียวไปก็พอรู้บ้าง นะ ยังไม่ถึงสัมมาสัมโพธิญาณเท่านั้น แต่ก็ต้องมีอนาคตังสญาณไปเป็น รังสีเป็นแผนที่เป็น ทางเดินอยู่แล้ว ก็ต้องเป็นไป อาตมามาประกาศตนเองเป็น โพธิสัตว์ระดับยังไม่ได้เป็นไม่ได้พูดเล่นไม่ได้พูดอย่างหลงหลงเลอะเลอะ พูดอย่าง เอาความจริงมาพูด นะแล้วก็มาพิสูจน์ตนเองมา เมื่อประกาศตนไปแล้วตนเองก็ต้องพิสูจน์ว่าไอ้ที่ประกาศไปว่ามีโพธิแล้วมีโพธิจริงไหม ก็ได้ พูดได้บรรยายได้เอาความรู้มาสาธยายอธิบายยืนยัน ให้ผู้อื่นได้ยินได้ฟังก็เอาไปตรวจสอบ จากผู้รู้จากหลักฐานจากพระไตรปิฎกที่มีเป็นหลักฐานอยู่ มันตรงไหมอะไรอะไรไหมยังไงไหม จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้เนี่ยอาตมาก็ว่าได้ทำสำเร็จมีรูปธรรม มีสิ่งที่เกิดขึ้นจริงปรากฏจริง จนกระทั่งถึงสังคมสารณียธรรมหก นี่เป็นสังคม ที่เกิดมาจากที่อาตมาเอาธรรมะพระพุทธเจ้ามาอธิบาย และพวกเราก็มา เข้าใจ จนกระทั่งมาปฏิบัติตามได้มรรคได้ผลจงมารวมกลุ่มกันเป็นสาธารณโภคีกระจายเป็นชุมชนอโศกอยู่ทั่วประเทศ ตอนนี้ก็ถือว่าราชธานีอโศกเป็นชุมชนที่ใหญ่ที่สุด ที่เป็นสารณีย เป็นสารณียธรรมหมู่ชนที่ อยู่กันอย่าง มีกายกรรมเมตตาเมตตากายเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรม อยู่กันด้วยเมตตากันจริงๆเป็นพรหมเป็นเมืองพรหม มีสาธารณโภคีลาภที่ได้มาโดยธรรม ลาภธรรมิกาได้มาก็มารวมกันแบ่งแจกกันกินกันใช้อยู่อย่างเงี้ย ไม่เป็นเจ้าของเจ้าของคนเดียวเกื้อกูลกัน จึงเป็นสังคมพระศรีอานที่เขาเรียก นี่เป็นสภาพจริง นะและเราก็อยู่ไปกับ ศีลสามัญญตาทิฏฐิสามัญญตา นะ ใครมีศีลเท่าไหร่ใครก็ปฏิบัติไปตามศีลตาม แต่ละบุคคล แต่ละฐานะ ก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆโดยเราเข้าใจ โดยเรารู้ ว่าธรรมะนี่สำคัญแม้ว่าเราจะ พวกเรา ถือว่าเป็นผู้ที่ยังต้องใช้วิบาก จะเป็นต้องใช้วิบากบวชแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ไม่รอด ก็ต้องสึกออกไป ก็ขอให้สำนึกว่าสึกออกไปก็ตามที่พวกคุณยังมาอยู่นี่ก็แสดงว่าก็ยังไม่ได้ทิ้งธรรม ก็ยังเห็นความสำคัญของธรรมะอยู่ ก็ขอสำทับให้ สำนึก ว่าธรรมะสำคัญจริงๆสำคัญกว่าที่คุณออกไปเนี่ยมันก็ยังถูกดึงลงไป สู่ฆราวาสเพศ ก็เรียกว่าหินเพศ ฆราวาสเพศเป็นเพศต่ำ มันต้องมาหาอุดมเพศ มาว่างั้นแม้ว่าเราจะ เอาจำเป็นจะต้องเป็นไปเช่นนั้นแล้วก็ตามยิ่งไป สร้างภาระ อยู่ทางโน้นมันก็มาไม่ได้หรือยังไงก็มาไม่ได้ เมื่อถ้าเผื่อว่าใครกลับมาได้อีกก็ดีนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรหรอก จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรคนเราเกิดมาตั้งแต่เป็นเซลล์เซลล์เดียวจนกระทั่งมาถึงเป็นเซลล์มนุษย์ ถึงได้มนุษย์ตั้งแต่เป็นเวอเวนยสัตว์จนกระทั่งมาเป็นเวนยสัตว์ พึงเพียรได้รู้ได้สอนได้บอกได้รู้ได้ เป็นเวนยสัตว์จนกระทั่งมาเป็นผู้ที่ เป็นสมณะได้ จนสุดท้ายเป็นสมณะสุดๆก็เป็นสมณะสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ เท่านี้แหละเป็นคนเกิดมาจะกี่ชาติกี่ชาติพอเริ่มเป็นคนได้แล้ว มันก็จะเดินทางไปทางนี้ มันแต่มหายานก็จะบอกว่าโอ้มหายานนี่ยาวนาน แต่ทุกคนจะต้องไปสู่พระพุทธเจ้าเขาก็พูดมหายาน แต่ไม่รู้มันอีกจะล้าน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 ปีนะ เขาก็ว่าไป เพราะว่ามันเป็นจุดหมายของที่จบ จุดหมายของที่จบ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ จบโดยไม่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็จะต้องเลิกอัตภาพที่อาตมาก็อธิบายหมดแล้ว เลิกความมีอัตภาพ แตกธาตุเป็นอุตุธาตุไปได้เลย ก็คือเป็นพระอรหันต์มีความรู้เป็นอรหันต์ รู้จักอาสวะ รู้จักจิต จิตนิยาม แล้วก็ทำให้พลังงานจิตนิยามหรือตัว รูปนามหรือตัวกาย ของจิต กายของจิต แยกมันไม่ให้มันมาหากันอีกเลย ให้มันตกเป็นธาตุอุตุธาตุเป็นดินน้ำไฟลมไปเลยได้นี่เป็นความรู้ความสามารถที่สูงสุดของคนที่มีได้ พระศาสนาพุทธจึงมีปรินิพพานเป็นปริโยสาร อาตมาก็แจกแจงหมดแล้วปรินิพพานเป็นปริโยสารนี่ไม่มีใครก็พูดถึงหรอก ดีว่ามันยังตกค้างอยู่ใน
มูลสูตร
ตัวที่10ของมูลสูตร เขาไม่รู้หรอก ไม่รู้จักกันหมดแล้วอาตมามาพูดขึ้นนี่ อาตมาเชื่อว่าไม่รู้จัก นะ นิพพานเขาก็ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่เลย นิพพานธรรมดาวิมุตติ ยังได้แค่ข้อที่8 วิมุตติแล้วก็ถึงอมตะ แล้วก็ถึงจะปรินิพพานเป็นปริโยสาร พอได้วิมุตติแล้วก็มีสิทธิ์ ที่จะปรินิพพานเป็นปริโยสารได้ ว่าพอได้วิมุตติแล้วพอเป็นอมตะบุคคล ก็คุณจะเลือกจะเกิดอีกที่นี่ร่างกายชีวิตคุณอยากจะเกิดอีกกี่ชาติกี่ชาติ คุณก็สั่งเกิดสั่งตายคุณได้ ตายแต่แก่ร่างกาย อย่างโพธิสัตว์ที่ชัดเจนอย่างอาตมา เอามาพูดได้ เอามายืนยันได้แล้วก็ปฏิบัติประพฤติอยู่ว่าอาตมาไม่ได้ นอกนิด
ใช่
อาตมาเอามาพูดความจริงที่รู้จริงทั้งนั้น แต่พวกคุณเนี่ยไม่มีปัญหาพวกคุณก็ชัดเจนก็เชื่อถือ แต่คนข้างนอกเขาไม่ได้ศรัทธาเขาไม่ได้เชื่อถือเขาไม่ยึดถือเพราะว่าเขาไปหลงผิดก็น่าสงสาร ไปยึดถือเอาเดรัจฉีหัวหน้าเดรัจฉี ทุกวันนี้เป็นหัวหน้าใหญ่เดรัจฉีกัน สายพระป่าพระบ้านหัวหน้าเดรัจฉีกัน เป็นพญาครุฑกับพญานาค
ใครจะตัด
สองทิศ แล้วก็หลงไหลกัน เขาก็ไม่รู้ได้แต่พวกเรารู้ได้ก็คือยังอาตมามาเก็บตก เอาได้ เพื่อที่จะสถาปนา พุทธศาสนาของพระเจ้าหรือพระพุทธธรรมของพระเจ้าไว้ต่อไป เพราะพวกเราก็อย่าทิ้งธรรม อย่าทิ้งถ้ากลับมาได้อีกมา ปลงภาระได้ นะก็ปลง มา ให้มันแก่ตายทั้งนี้ เอาไปในร่าง นักบวชนี่มันดีกว่า บำเพ็ญไปต่อแต่เพราะว่าคุณจะเกิดอีกกี่ชาติคุณระลึกได้วิบากมันดึงลงไป มันก็วิบาก งานได้มา จริงๆแล้วสัมมาบัณฑิตเนี่ย อาตมาว่าจะเปิดช่องให้แม้จะ นอนเตียงมาแล้วมาบวชก็เอานะเนี่ย ให้มาตายอยู่เนี่ยเผากันไปด้วยกัน คือมันเป็นที่ลงไง มันเป็นที่ลงของ ใจมาก็มาเลยเฉพาะร่างจากหัวก็ไปวัด
ขออนุญาตครับพ่อพอดีผม กำลังจะถามว่า สมณะที่จะบวชใหม่รุ่นโพธิบูชากตัญญูเนี่ย อายุไม่เกินเท่าไหร่ผมกำลังจะถาม
ไม่มีนิมิตกันตอนนี้ไม่มีหาสติจะนอนเตียงมาก็
ขอบคุณมากครับไม่ถามแล้วครับ
ขนาดนอนมายังเอา
พูดไปแล้ว
ยังเอา
ยังไงยังไงก็ดีเอามาตายนี่แหละเผาสุดชีวิตนี่แหละ ดูแลกันไป ก็เรา จิตมันตัวนี้เนี่ยมันสูงนะจิตมันจะบอกว่ามันโอ้มันเอาเนี่ย นะอาตมาว่าสำหรับเสพสัมมาบัณฑิตก็เป็นช่องหนึ่ง ว่าเอา อย่างนี้มาตายงี้ก็เอานะ มันมีวาระสุดท้าย มันนึกได้อย่างนี้ก็เอางี้ตายนี่ก็เอามันก็ดีมันเป็นจิตกุศลที่ยิ่งใหญ่
ขอโอกาสพ่อท่านครับ เหมือนพ่อท่านจะให้สิทธิพิเศษหรือเปล่า
เป็นสิทธิพิเศษ
มันคือหนึ่งมันอาจจะเป็น
เป็นสิทธิพิเศษ
คือต้องที่ถามย้ำนี่หมายถึงพ่อท่านให้สิทธิพิเศษ
ใช่ใช่ใช่เป็นสิทธิที่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เนี่ย
ที่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของ
ใช่
ครับ
มาเติมไม่ใช่ดองเหนือจะเติมกฎเกณฑ์ใหม่
มันพ่อท่านเติมกฎเกณฑ์ใหม่
เติมกฎเกณฑ์ใหม่
นี้
มันเป็นจิตกุศลที่ว่ามันรู้สึกมันมาอยู่นี้เอาชีวิตมาทิ้งเองตายก็จะตายกับหมู่
ครับผม
อยู่กับธรรม
อยู่กับธรรมนี่ตายกับหมู่อยู่กับหมู่มิตรดีสหายดีสังคม อาตมาว่าสังคมที่อาตมาทำงานมาถึง วันนี้แล้ว มันได้หมดละเป็นสังคมพระศรีอานก็ได้ สังคมที่มันมีสารณียธรรมหก มันไม่ใช่พูดแต่ปากนะคุณว่าไหม
ครับ
มันของจริงนะ เนี่ยมันครบเลยสมัยพระเจ้าถ้าทำไม่ได้ก็ฆราวาสไง ไอ้นี่มันได้หมดเลยทั้งสมณะทั้งฆราวาสมันครบหมดเลย มันสาธารณโภคีได้หมดเลยทะลุหมดเลย
ก็ เราก็บอกว่า
มันสุดยอด ซึ่งทางเศรษฐศาสตร์เขายังฟังไม่รู้เรื่องสาธารณโภคีเศรษฐศาสตร์ทั้งโลกจบโพสต์บัณฑิต post doctor ขนาดไหนขั้นไหนทางโลกเขาก็ยังไม่รู้เรื่องหรอกสาธารณโภคีเขาก็จะฟังเขาอาจจะเข้าใจตามภาษาที่เขาได้เรียนมาแต่ว่า เขาจะไม่เชื่อเขาจะไม่ออกมันจะเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปแล้วเขาก็เห็นไม่ได้ แล้วก็บอกว่านี่ไงเป็นไปแล้วมัน เขาก็อาจจะนึกว่า มันก็เป็นไปได้ เล็กน้อยๆเอาก็
นั่นเลยอาจารย์ตรงนี้แหละ
ยอดก็ ถูกที่ ยอดพีระมิดมันจะไปมีหลายยอดได้ไงพีระมิดหนึ่งก็มียอดเดียวแหละใช่ไหม มันก็ธรรมชาติยอดพีระมิดมันก็ต้องสูงสุดมันก็ต้องมียอดเดียว แล้วมันก็กระจายมา เป็นสาธารณโภคีระดับรองระดับรองไปจน เขาไม่เข้าใจถึง ระดับ เลเวลของ สาธารณโภคีเหมือนกัน สาธารณโภคีปลายยอดเลยมันก็แน่นอน สูงสุด อโศกถือว่ากลุ่มชนที่ยิ่งใหญ่และมีพฤติกรรมที่พฤติการที่ยิ่งใหญ่ เช่นเรามีเศรษฐศาสตร์ แล้วก็มีเศรษฐกิจแบบสาธารณโภคีเนี่ย พฤติการของ มนุษย์ ในกลุ่มนี้มันก็ต้องมีบทบาท มันก็มีกรรมกริยาใช่ไหม ก็มีชีวิตอยู่สร้างสรรค์ สร้างสรรค์แล้วก็เป็นพลังงาน ของการผลิต